สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมา haul ของที่แพรเพิ่งซื้อมาใหม่ นั่นก็คือเป็นเครื่องสำอางจากแบรนด์ Clio นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะทาง Clio เนี่ยเขาก็ได้มีการออกคอลเลกชันพิเศษคอลเลกชันใหม่มานะคะ เป็นคอลเลกชันแบบแมวเหมียวแบบ น่ารักมาก คือแบบทาสแมวอย่างแพรตอนที่เห็นคอลเลกชันนี้ออกมาก็คือคิดเลยว่ายังไงก็ต้องตำให้ได้ ในคอลเลกชันนี้ที่ออกมานะคะ เขาก็จะมีออกมาทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน cushion นะคะ แล้วก็ 2 ก็คือเป็น eye palette ออกมาทั้งหมด 2 สีนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างให้เราได้ซื้อกัน และแพรก็ซื้อมาทั้งหมด 3 อย่างค่ะ ก็คือโดนมา 3,000 มีความจุกอะโดนแมวล่อซื้ออะทุกคน cushion เต็มบ้านหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมี cushion กี่อันก็ได้ถูกไหม นี่อันแรกนะคะ เดี๋ยวจะเอากล่องมาโชว์ให้ดูก่อน ก็คือเป็น cushion นะคะ cushion รุ่นเนี้ยเป็น cushion ตัวเดียวกันกับตัวตลับดำของทาง Clio ที่เขามีมาอยู่แล้วนะคะ อันนี้แบบไม่ใช่ออกมาเป็นรุ่นใหม่ รุ่นนี้นะคะเขาก็จะเป็นรุ่นที่ให้ความปกปิดบางเบา เน้นในเรื่องของความติดทนยาวนาน 72 ชั่วโมง ก็คือไม่ต้องลบหน้านะทุกคนอยู่ไปเลย 72 ชั่วโมง แล้วก็ตัวนี้นะคะ เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ semi matte คือเขาจะบอกเลยว่าถึงของเขาจะเป็น matte นะ คุมมันนะ ติดทนนะ แต่ว่าทาไปที่หน้าแล้วอ่ะก็จะไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่ matte ที่ทำให้รู้สึกถึงความแห้งอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูซึ่งแพรไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะ มาเปิดตลับกันก่อน ในตลับนี้นะคะ เขาก็จะมี refill โอ้ยน่ารักอ่ะเหมียว ก็จะเป็น refill นะคะ แล้วก็แดนในนี้ก็จะมี cushion มาอยู่แล้วนะ น่ารักมากทุกคนดูดิ ใครจะกล้าลอกอะแปะมาอย่างนี้ แล้วก็พับ cushion นะคะ โอ้ยพับ cushion ก็คือเป็นแบบอย่างเงี้ย เปิดมานะคะก็ แชงแล้ว cushion เนี่ยเขาก็ให้สติกเกอร์อันนี้มาด้วยนะคะทุกคน อลีมาช่วยหมามารีวิวมาลูกมา นี่ก็เอาไปแปะตกแต่งกันได้เลย นี่เสร็จแล้วเอาสติกเกอร์มาแปะนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย อุ้ยทุกคนน่ารักมาก เขาจะเป็นรอยเท้าแบบน้องเหมียว แล้วก็สีที่แพรสั่งมานะคะเป็นเบอร์ 4 นะคะ สี ginger ปกติแล้วแพรเป็นคนที่อะไรอะ คือแพรเอาเบอร์ที่แบบเข้มสุดเลย ปกติเวลาแพรใช้รองพื้นของพวกทางเกาหลีเนี่ยแพรจะใช้ประมาณเบอร์ 22 23 อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเขาไม่บอกเบอร์ 20 อะไรอย่างนี้เหมือนพวกแบรนด์เกาหลีทั่วไปเนาะ แล้วแพรก็เห็นมีคนคอมเมนต์ว่าปกติใช้ 23 ค่ะ สั่งเบอร์ 3 มาแล้วขาวเกินไป คือในรูปอะสีเข้มกว่าของจริงสั่งมาแล้วขาวกว่ามากๆ ซึ่งก็แบบเป็นอย่างนั้นเลยทุกคนดูดิ เดี๋ยวแพรจะทา cushion ให้ดูนะคะ ชุบ ของ Clio นะคะเขาก็ไม่ได้มีถาด blend ตรงนี้มาให้นะคะ เรามาลองกันนะคะ 1 2 3 สีค่อนข้างขาวจริงๆ แต่ทาแล้วแบบว่าเนื้อมีความเนียนเกลี่ยง่ายอยู่นะคะทุกคน เฮ้ย นี่คือเบอร์เข้มที่สุดจริงๆเหรอ อันนี้นะคะคือแพรทาบางๆไปแล้ว1รอบนะคะทุกคน เฮ้ยมันขาวมาก เนื้อของเขานะคะ ค่อนข้างเกลี่ยง่ายเลย แล้วก็ไม่เป็นคราบ เวลาทาลงไปแล้วอ่ะก็จะมีความแบบ matte นะทุกคน แบบว่ามันไม่ค่อยเหนียวเลยอ่ะ แบบทาแล้วรู้สึกว่ามันเกาะมันกลืนไปกับผิวค่อนข้างเร็วนะคะ เดี๋ยวแพรลองบิวเพิ่มบริเวณรอยสิวดูนะคะ ตรงพวกบริเวณรอยสิวแบบที่ไม่เข้มมากอะทุกคนตรงเนี้ยโอเคนะปกปิดแบบได้เลย แต่ว่าตรงที่เป็นสิวแบบแดงๆชัดๆตรงนี้นะคะ ที่ก็มีความนูนขึ้นมาด้วยเนี่ยก็อาจจะยังปิดได้ไม่หมดอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็นูนขึ้นมาให้เห็น รุ่นเนี่ยแบบปังมากตรงที่เวลาที่บิวเพิ่มไปเรื่อยๆอะมันไม่กองกันอยู่ที่ผิวอะคือทาไปแล้วมันก็มีความแบบกลืนไปกับผิวเลย เวลาบิวเพิ่มแล้วมันแบบไม่เป็นคราบอะค่ะทุกคน คนที่ผิวหน้าแห้งแพรว่าก็ใช้ได้นะแบบว่าบำรุงผิวให้มันดีๆแล้วก็ใช้อะแพรว่าโอเคเลย มันไม่ได้ matte จ๋าจนแบบแห้งกระแดกขนาดนั้นอะคือเป็น matte ที่ดูผิวมีความดูสวยดูสุขภาพดีอยู่ เอาสิ โอเค เดี๋ยวแพรจะลองทาทั้งหน้าให้ดูนะคะ อันนี้นะคะก็คือทาทั้งหน้าแล้วก็ลองบิ้วเพิ่มบริเวณรอยสิวต่างๆทั้งหน้ารวมๆด้วยแล้วนะคะขนาดสีมันวอกกว่าหน้าแพรนะ แต่แพรรู้สึกว่ามันปกปิดแบบพวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยดีเลยนะทุกคน รูขุมขนต่างๆนะคะ คือหายกริบอ๋อแต่ว่าพอปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งสีหน้ามันก็เริ่มแบบมีความกลืนลงมาแล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเขาใส่น้ำหอมมาด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าแบบแพรลองดมๆลองทาแล้วก็คือมีใส่น้ำหอมมา ถ้าใครที่แพ้น้ำหอมก็อาจจะต้องคิดนิดนึงนะคะในณจุดๆนี้ นี่คือสภาพผิวหลังจากผ่านไปประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะ มันก็มีหลุดนะคะทุกคนบริเวณที่เป็นสิวก็คือจะแบบแอบเป็นคราบนิดนึง แต่ว่าเรื่องความคุมมันเนี่ยโอเคมากเลย แพรไม่รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะหน้าเลยอ่ะ มันแบบบางเบาสบายผิวมาก โดยรวมแล้วหน้ายังดูสวยอยู่เลยนะคะ ถ้าไม่ไปจ้องสิวใกล้ๆ <laughs> ส่วนหน้ากากนะคะ ก็มีหลุดติดแมสมานิดนึงที่แก้มไม่ค่อยมีนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นตรงจมูก ส่วนพอเอากระดาษซับหน้ามันมาซับแล้วทุกคนแพรตกใจมาก มันคุมมันดีมาก ปกติเวลาแพรใช้อะไรคุมมันอะอย่างน้อยเวลาซับมามันจะต้องเต็มแผ่นใช่ปะแต่ว่าอันนี้คือแบบคุมมันดีมาก โดยรวมแพรว่าให้ผ่านค่ะ cushion ตัวนี้ เดี๋ยวแพรก็จะเอา palette สีน้ำตาลอันนี้นะคะ มา create look ให้ทุกคนดูว่ามันจะแต่งตาแบบไหนได้นะคะ สีของเขาเนี่ยนะคะก็จะเป็นสีส้มแอปริคอตแล้วก็สีน้ำตาลโทนอบอุ่นนะคะ แบบ cozy cozy ทาง Clio เนี่ยเขาบอกว่า inspire มาจากสีของน้องแมวเหมียวลายชีสหรือว่าที่เราเรียกกันคนไทยเรียกกันว่าแมวส้มนั่นแหละ เขามีไอ้นี่มาให้ด้วยนะคะ แต่แพรใช้ไปแล้วแหละเขามีแปรงแถมมาให้ด้วยนะคะ2หัว สีแรกที่แพรจะใช้นะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้สีนี้ เอามาทาบริเวณทั่วเปลือกตาค่ะ แล้วก็ทาขอบตาล่างไปด้วยเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้แปรงที่เขาแถมมาให้เนี่ยแหละ แบบพุ่มๆอย่างนี้นะคะ แพรจะใช้สีนี้สีน้ำตาลเข้มเลย วันนี้นะคะแพรก็จะแต่งแบบไล่สีจากเข้มขึ้นไปอ่อนนะคะ บริเวณแค่ตรงแบบชั้นตาของเราแค่นี้ ตรงตาสองชั้นอะแล้วก็ขอบตาล่างด้วยนะคะ ขอบตาล่างเนี่ยแพรจะทาแค่บริเวณจากหางมาจนถึงกลางตาค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใช้แปรงที่ทาเมื่อกี้เอามาเบลน แพรรู้สึกว่าตัว pigment ของ Eyeshadow ของ Clio เนื้อมันไม่ได้แบบแน่นปึกอะมันไม่ได้สีแบบแน่นชัดขนาดนั้นนะคะ รู้สึกว่าสีอะมันจะเป็นโทนแบบออกนัวนัวละมุนละมุนแบบตุ่นตุ่นนะทุกคน คือสีมันจะไม่ได้แบบออกชัดออกแปรดอะไรขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้สีนี้ค่ะ เป็นสี glitter นะคะ เอามาทาบริเวณกลางเปลือกตา แล้วก็ขอบตาล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้สีนี้เอามาทำเป็นแบบ Dolly Eye นิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวแพรจะใช้สีน้ำตาลอันนี้นะคะ ด้วยแปรงแบบนี้เอามาเขียนเติมเป็นแบบเส้นเงาของ Dolly Eye ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้อายแชโดว์ผงสีดำของแบรนด์อื่นนะคะ เอามาเขียนเป็นเส้นนำอายไลเนอร์ตรงนี้นะคะ โดยแพรก็จะเขียนแบบหางตกลงมาอย่างนี้ แล้วก็ลากขึ้น มันจะแบบปึ๊บปึ๊กออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ กรีดอายไลเนอร์ครบทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือกรีดแบบทรง cat eye นะคะ แบบว่าตุ๊ดตุ๊ดอย่างนี้ เป็นอารมณ์เหมียวดื้อเสร็จแล้วนะคะ ก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่าได้เลยค่ะ มาสคาร่านะคะ คือจะบอกว่าเป็นแบรนด์โปรดของแพรเลยก็คือของ Clio เนี่ยแหละทุกคน คือมันปัดแล้วแบบขนตาเรียงสวย แล้วก็ขนตาตั้งขนตาเด้งมาก นี่ก็คือ finish look กับ eye palette ของ Clio สี Napping Cheese นะคะ เบอร์ 19 ก็จะได้ลุคแบบน้ำตาลน้ำตาล ส้มๆ อุ่นๆ อย่างนี้นะคะทุกคน และต่อไปค่ะ เดี๋ยวแพรจะมา haul palette นี้ให้ดูนะคะ palette ที่แบบเป็นสีชมพูเนี่ย เบอร์ 20 นะคะ สี Lazy Soft Paw ค่ะ เขาก็จะเป็นลายแบบแมวสลิดบ้านเราอะทุกคน อันนี้เขาก็มีแถมแปรงให้อีกเช่นกันนะคะ โอ้ยน่ารักนุบนิบมาก สีชมพูแบบละมุนละมุนนะทุกคน แต่คือสีเขาแบบสีอ่อนมากเลยนะ แล้วแพรไม่รู้ว่าถ้าแบบเอามาทาที่หน้าแพรแล้วอะสีมันจะแบบเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวต้องลองดู สีนี้นะคะก็คือเป็นสีที่inspire มาจากอุ้งเท้า แล้วก็จมูกของน้องเหมียวเหมียว เริ่มแรกเดี๋ยวแพรก็จะใช้สีชมพูอันนี้นะคะทุกคน เอามาทาบริเวณทั่วเปลือกตาบนแล้วก็บริเวณขอบตาล่างนะคะ และก็ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้สีชมพูอันนี้เอามาทาบริเวณหางตาตรงเบ้าตานะคะ แล้วก็เติมหัวตา แล้วก็เติมขอบตาล่างจากหางตามาจนถึงกลางตานะคะ ต่อไปนะคะใช้สี glitter อันนี้นี่นะคะ เอามาทาบริเวณกลางเปลือกตาค่ะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวแพรจะใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้ของเขานะคะ เอามาเขียนเติมบริเวณแบบหางตา ลุคนี้นะแพรจะทำให้ตามันแบบตกๆลงมาอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็เติมเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะเขียนแบบขอบตาล่างอย่างนี้เลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้สีชมพูอันนี้ เดี๋ยวจะเอามาเติมเป็นเหมือนแบบ Dolly Eye แล้วก็ต่อไปนะคะแพรจะใช้สีอันนี้ glitter เอามาแตะเพิ่มบริเวณที่เป็น Dolly Eye นะคะ เป็นการแบบไฮไลท์ให้มันดูแบบเด้งขึ้นมาอีก นี่อันนี้นะคะก็คือ finish look ของ palette ตลับชมพู ก็จะได้ลุคแบบหวานๆ แบ๊วๆ อย่างนี้เลยนะคะ ดูสิ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคอลเลกชันนี้นะคะ ไปตำกันได้เลย ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,160 บาทประมาณนี้นะคะ แบบแต่ละอย่างในทาง Line Shopping นะคะ แพรก็สั่งมาจากทาง Line Shopping เหมือนกัน โอเคค่ะสำหรับคลิป haul นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจกดไลค์ให้แพรด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย